โอ้โห ไม่มี combo มาครับ ไหน3มาดีครับ โอ้โห ไม่เข้าอีก ไม่เอา มาครับ5ไม้สุดท้าย โอ้โห โอ้โห บวกมา1,000 กว่า โอ้โห 1,440
ครับสวัสดีทุกๆคนกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง 8899X นะครับ มาวันนี้เราก็อยู่ในเกมเดิมนะครับเกมสาวถ้ำนะครับกับทุน155 บาทนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ155 บาทนะครับเป็ด8 บาทไปก่อนนะครับ10แตกสวยครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะบวกมาเท่าไหร่นะครับผม10ว่าไงครับ นี่ บวกมา108ครับ ยังไงต่อ คิวสวยครับ โอ้รู้สึกว่าจะไม่มีคอมโบบ้างเลยนะครับเนี่ย นี่คอมโบเริ่มมาแล้วครับยังไง มาแล้วครับ A นี่ เอาว่ะตอนนี้บุกไปคูณมาคูณ6แล้วครับ ยังไงยังไงยังไง นาเจสวยครับ ยังไงโอ้โห10มาครับ นี่ โอ้โหเริ่มมาว่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เล่นที่เวลาประมาณ 11:40 นะครับตอนนี้ นาชมพูแตก10มาครับเจว่าไง เต็มจอครับ มาอีกเคมาอีกสวยครับ โอ้โหคูณ5มาแล้วครับตอนนี้ บวกมา132ครับ เขียวครับ ยังไงยังไง มาแล้ว โอ้โหมาตอนนี้คูณ3มาแล้วครับ คูณ4มาแล้วครับ คูณ5ไหม โอ้โหจบที่คูณ4ครับ โอ้โห เริ่มมาแล้วว่ะทุกคน ยังไง หน้าเขียว หน้าใจหน้าคิวว่าไง ฟรีเกมจะมาบ้างไหมครับฟรีเกม สวยครับ บวกมา86 บาท หน้าเจหน้าเขียวล่ะ มาว่ะยังไง มาว่ะคูณ4ไปแล้วครับตอนนี้ คูณ5โอ้โหหน้าทองแตกเฮ้ยหน้าส้ม มาว่ะตอนนี้คูณ6ไปแล้วครับ ยังไงยังไง แตกหนักอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่นะครับ คอมโบก็คอมโบทีละน้อยๆครับ มานี่คูณ5ไปแล้วครับคูณ6มาว่ะ คูณ7ไหมมาว่ะ โอ้โหคูณ8ไปแล้วครับทุกคน ทุน155 บาทนะครับนี่เพิ่มเบ็ดครับไหลไป นี่ มาว่ะ คูณ5โอ้โหบวกมา100 กว่า ยังไง โหลุ้นฟรีเกมครับยังไงครับจะเข้าไหม มาแล้วครับทุกคน มาเจเข้ามา หน้าทองอีกหน้าส้มเขาเรียกส้มหรือทองกันครับหน้าส้มเหรอมั้ง เฮ้ครับยังไงกันต่อ คูณ10แล้วครับมาครับ หมายที่3โอ้โหแตกมา120เอาว่ะ เหลือ4ไม้ครับ5ไม้ โอ้โหไม่เข้าเลยครับ ยังไง หน้าเขียวสวยครับบวกมา144มาไม้สุดท้ายครับ นี่หน้าเคมาบวก200กว่าครับ หน้า10ต่อโอ้โหหน้าเจว่าไง เจไม่เข้าบวกมา320มาโดยรวมนะครับ966เอ้ย796 บาท ไปกันต่อ ยังไง นายคิว หน้าเขียวเข้าไหมหน้าเขียว ฟรีเกมครับ ลุ้น หน้าเขียวเข้ากับฟรีเกมมาอีก มาครับ ยังไงไม้แรกเฟลครับ 2มา โอ้โหไม่มีคอมโบ มาครับ ไหน3มาดีครับโอ้โหไม่เข้าอีก ไม่เอา มาครับ5ไม้สุดท้าย โอ้โห โอ้โหบวกมา1,000 กว่า โอ้โห 1,440 บาทครับรางวัลเมกาครับซุปเปอร์เมกา มาครับเหลือ4ไม้สุดท้ายครับยังไง นาเคสวยครับ ไม้สุดท้ายครับยังไง โอ้โหไม่เข้ามารางวัลโดยรวมครับ 1,876 บาทครับ มาก็พอแค่นี้กันก่อนดีกว่านะครับทุน155 บาทนะครับเราบวกมา 2,958 บาทนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ